แข่งประจำเดือน ORND นะจ๊ะเจ้าของร้านเริ่ม
จบแล้ว
รอ
ก่อน
เที่ยง
ของเล่นนี้อ่ะจัว
ลาเกีย
ชาร์จดรอ
ได้
เอ้ย
ไป
ปลายวิจิต
เอาเลย
จัวจัว
เทิร์นรอ
เอ้ยเช็คก่อน
ชาร์จจัว
โอเค
ชาร์จ แอนด์รอ
เฮ้ยเขาจะกดเออร์คายแล้ว
เซส
กดนี้ก่อน
โอเค
ตัว
เอาเลยครับ
เซส
เฮ้ย
เยือก
โชว์เป็นพี่วศ
เทิร์นเจ็ด
โอเค แล้วก็พีโอสองใบ
ได้
เฮ้ยผมอาจจะใส่ไปเดียวก็ได้พี่วศ
เนี่ย
พี่วศไหมเฮ้ยพี่วศด้วย
เดี๋ยวดีแล้วพี่ว่าสองใบ
จีส
พีโอสองใบแน่นอน
เลือด11ยัง
ได้เลือด11เอง
เจ็ดเค
บามุด
สักอันนะ
พี่วศ
ไม่เอาอะไรสักอันสักอัน
บางวุธไม่ได้พี่เกรดหนึ่ง
หนึ่งเกียร์
แล้วเด็กเกียนี่ใช้นี่ไปแล้วไม่มีอะไรชาร์จเกรดแล้ว นอกจากไอ้นี่
นายูมันมีอยู่แค่นั้นกลาง
เซส
แปด
เอ้ยหรือจะเป็นพี่เออร์เซคาย
แบทเทิลครับ
มาเลยครับ
ดับเบิลเช็คลิงกลางสี่
ลิงตีพี่กล้วยก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตาย
อ่านนิด
ลุก
มาเลย
นึง
สอง
หนึ่งสอง
ผ่านเลย
สาม
หนึ่งสองสาม
ผ่านเลย
หนึ่งเทนโด เอ้ยอยากคิดหนักเลย
มีแค่นี้แหละเด็กตัว
เออ
อ๋อโอเคอ่ะ
มูฟได้
ใช่แล้วเฮ้ยอย่าบอกมันมีกัมมี่
เริ่มพี่ภู
มา
ตี เลสก่อนเลสนี้แล้วก็เข้าตี
จะไงดากอนเหรอ
เฮ้ยละทิ้ง
แล้วก็เมื่อ้
โอ
กลับชาติคืนชีพ
เฮ้ยเทพเปล่าเฮ้ยเกิน
จบเทิร์นสามารถนำการนี้ที่อยู่บนสนามและนรกกะโหลก
หมดเลย
ไม่เกินหนึ่งใบเข้า
หยิบไปมั้งเหรอ
นี่
เกต
โอเค
เทจัว
ฮีโร่ อันนี้มันลงมาที่
อุ้ย เป็นไงล่ะมาเล
โอ้ชิบหาย
มัมมี่
ย
เอ้ยไม่มี
ดาบไป
จัว
เปิดสอง
ชาจัว
เอ้ย
ไปไหนเป็นกอลีซิกเกอร์
เฮ้ยอาร์พีดาฮากาดา
นี่
ปั๊มนอน
โยวา
เฮ้ยไม่ใช่
เอ้ยเข้าเกียรติไม่เกียรติด้วยเกียรติล้น
ของเกต เกตลดแล้ว จ่ายสองเกต
เฮ้ยมาแล้ว
เลือกอะไร
มังกร
อันนี้อยู่แล้ว
พี่มังกร
จับเลย
เฮ้ยน้องปอมมันน้อง
พี่มังกรจีนโอเค
ไอ้ยา
อันนี้อ่ะ
มันเข้าไปดำเดี๋ยวความ
ออเทซึยะ
เอ้ย
และเอ็กซ์ซี
ลบสองไลน์ก่อนเดี๋ยวลืม
มูครับ
โอ้ย
พี่มังกรตี
หนึ่ง
เก็บไว้ดีไหมไม่เก็บ
หนึ่งสองสามสี่
ลิงสี่ขี้
ยูซี
ยกเลิกอยู่หนึ่ง
ห้า หก จิช
ลุกตี
เอ้ยตีพี่เทสเลย
ใช่
ตาย
ผ่าน
อ๋อ
รอ
เริ่มครับเจ็ด
ชาร์จรอ
แต่รอ
พี่เอาซื้อขายกดสกิล
มีดับเบิลแล้ว
เอาเลย
ใช่
ชาร์จแอนด์รอ
น่าจะมีแหละ นี่
น่าจะมีแหละ
น่าจะมีอยู่แล้ว
สองชาร์จจัว
โอเค
จัว ชาร์จตั้งบัดดี้ไปแล้ว บัดดี้คอ
อ่ะเริ่มเลย
โอเค
กลางครั้งที่หนึ่ง
ใช้บัดดี้กิฟต์ครับเป่ายิงฉุบ
ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่ง
เดี๋ยวฟังเป่ายิง
เปิดครั้งที่สอง
ยิง
ฉุบโอเคเสมอ
จบ turn
ไม่ได้อะไร
ดอ
ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลยได้เจ็ดด้วย
ก็
เออเก็บด้วย
สองเกียร์
บัตเทิล
ใบนี้ไม่น่าจะได้ใช้
มูฟครับกด skill
เชิญ
ที่ใคร
เลือกใครดีวะ
เอ้ย
item
โอเคครับ
เซ
โอเค
ส
โมสอง
ไม่หมดอีก
เอ้ยติดด้วยนอน
ติดมอน นอน
ลิงกา
5,000
ตีพิเทศ
ลิงเลยเหรอ
เอ้ยอาตีมังกร
ตีอาซีไม่เอาผ่านเลย
ลิงมังกร
ใช่
เพนหนึ่ง
กูลงทำไม
เป็นหนึ่ง
พี่เข้าเกียร์ห้า
เอาเลย
โอ้ยใจดีโฟกัส
เอ้ย
ไม่ไม่แพ้
ฟ้าวิกฤตฟ้าเลย
ใช่ ลืมแล้ว
รอ
ไม่ผ่านนะคอสหนึ่ง
ลืมไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้นี่มันนับเชนไหมไม่มีไหมระบบ
ชาร์จเอ็นรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
นับเชนมันก็วางอยู่
อย่าเพิ่งรออย่าเพิ่งรอ
แอทแทกเฟสมูฟ
กูลงแล้ว
มาเลย
ไป
ตาย
อันนี้มันตีธรรมดาตีลิงก์ก็ตีข้างหลัง
ลงมา เมื่อลงสนามทำลายไซส์หนึ่ง
ลิงสี่คี
เอ้ยมันบอกต้องทีเดียวนะน่าจะเนี่ย
แต่ว่าต้องตี
อืมหืม
โอเคโอเค
จะแสกอะไรไหม
ชาร์จก่อน
เอาเนี่ย
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไม่กูไม่จัดอ่าน
ถ้าทำลายได้ฮิวหนึ่งไลท์
เมื่อสั่งการโจมตี
สอง
เกินไปเยอะ
ผมว่า มันจะห้า
แต่ก็มีแค่นี้ไม่ต้องซีเรียส
ก็เมื่อสั่งการไงมันก็ได้อยู่แล้ว
หมดแล้ว
บึ้มใครดีวะสี่สามไปสามแล้วบึ้ม
แล้วก็จบ turn ทำรายการนี้นะ
อืม
เทปทิ้ง
โอเค
จบ turn ตาย
เฮ้ยถ้าบึ้มพีเทปทิ้งผมขอเปลี่ยนแผน
เอาเข้ามา
ตีข้าง
เลสยิง
เอ้ยตีออส
โอ้ย
ใช่ตีข้าง
ครายเลย เฮ้ย
ผ่าน
อันนั้นมี double อยู่แล้ว
รอ
อ่าฮะ
เฮ้ยชาร์จ
อันนี้จะกลายเป็น 8,000
draw
จากการเลสนี้ผมตีข้าง
continue
เอ้ยเอาเลย
รักไหม
ไม่รัก
โอเค
ของดี
ต่อให้รักปั๊ม3,000ก็
ผ่านไป
คอเป็นใครดี
ตายดี
จบ turn ฆ่าตัวตาย
มูฟเลย
เอ้ยพูดออก YouTube ได้
ทำไมฆ่าตัวตายคำหยาบอ่ะ
ครับต้องห้ามคุณ
ไม่ได้พี่คำว่าฆ่าเลือดตาย
จ่าย
จริงเหรอ
ไม่ได้
ไรโจสอง
ฆ่าตัวตายก็เป็น
ฆ่าเลือดตายไม่ได้
ฆ่าเลือดตาย
เนี่ยพูดพี่ก็พูดเนี่ยก็เต็มแล้วเนี่ย
แล้วพูดย้ำกันเมื่อกี้
ใช่แล้ววันนี้มีเลือดอยู่แล้ว
ติด
จริงเหรอ
เออ
ติดแดงแน่
กดสกิลที่ออสคราย
ไอ้ได้ใส่เพลงแน่นอน
โอเค
ชัดตัว
อ๋อนี่เพิ่งรู้หล่ะนะ
เใส่เศร้า
ติดตื้อทุกคำแน่นอน
ตูดไปเลย
จัว
มันเขียนมันต้องพูดยังไงวะ
แล้วก็เฟด
เฮ้ย
ถ้างั้นมี skill ไหม
จัวเทพตั้งบัดดี้ครับ
ถูกทำลาย
โอเคครับ
วีโนมัสไต
โอเค
ไม่มีอันนี้ชื่อท่า
คิวสอง
อ่ะผมลงไซส์หนึ่ง
ตอนลง
แป๊บนึง
หานักผจญภัย
ขอคิดแป๊บ
หวานเจี๊ยบ
แล้วผมสามารถเคาน์เตอร์ได้สองใบภายในนี้ไหมถือว่า
เคาน์เตอร์สองไปยังไงอะ
คริสสิน้อง
เอาเป็นพี่กล้วย
ก็คือจะโยนไอ้ลด damage
ที่ว่าในคริสมา
ลิงไม่สนใจผมไม่สนใจแล้ว
แถมไปด้วย
แล้วไอเนี่ย
อ๋อก็ได้ดิทำไมจะไม่
ได้ใช่ไหม
มันต้องลิงก์ปะ
ได้อ่ะ
ก็นึกว่าต้องให้พี่นัทสวนอีกรอบก่อนถึงจะได้
ขอพี่กล้วย
อ๋อ
อ๋อ
ห้า
โอเค
มันลึก
ตามเลย
แล้วเข้าไปเทิร์นครับ
แค่ภูริไม่ได้
มูฟครับกด skill เลือก
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
item
ไม่ได้นะโอ
โอเค
ลึกมัน
เคต้องรับสอง
ไม่ติดไป
ไม่ได้
ไม่ติด
นี่
โอ้ย
เอ้ย
ได้ไง
มาเลย
5,000 ใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่
5,000
ตี
โอเค
อ๋อนะมันนุไม่ได้
เอ้ย
ลุก
นี่หว่า
ลุกมาระเบิด
ไอ้พี่ไอ้ผมเก็บได้นะ
ได้
โอเค
ไม่ว่ากัน
ได้แต่ทำอะไรก่อน
เฮ้ยพี่มีโค้ดอ่ะมีสแตนอ่ะ
เก็บเป็น
แน่นอนสแตน
แต่ผมก็โดนแค่4 คลิ
บัดดี้
โอเค
ดาบแล้วตีอาซี ลิงกลาง
สามตี
สี่ที่
1 2 3
ฝาเลย
ชาร์จ
โร ชาร์จโร
ผมจะโดนแค่4คลิ
ตีอาซี
6 critical
มีสองใบ
ใช่มือสองใบ
เริ่ม
มือเท่าไหร่ครับพี่
เอาเสือดาบอีกเล่มไม่ได้เหรอ
ใช่แล้ว
หนึ่งสองสาม
ได้แต่มันก็ซ้ำไป
บัดดี้ฟินิก
สี่
เอ้ยไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีไม่ดี
ดาบสองเล่มไหม
เก็บครับเอาอะไรดี
เอาด่า
ไอตัวนี้มี2ตัวด้วยสิ
บัดดี้บัดดี้
บัดดี้ใบหนึ่งที่เหลือแล้ว
จ่าย gauge แล้ว gauge ยังเหลือขนาดจ่าย gauge ตั้ง3ตัวนั้นเนี่ย
เฮ้ยผมขอฮิวหนึ่งก่อน
อ่ะยกสักตัว
โอเคเดี๋ยวพูดไหม
โอ้ย ยกสักตัวยกสักตัวอ่ะที่เหลือก็มาเลย
อุ้ยโดนแท็ก
กลางครั้งที่หนึ่ง
4 ที่ทั้งหมดรวมนั้น4นะ 1 2 3 4
ใช่ จบ
draw charge draw
ไม่ไหวโหดเกิน
nice
เดี๋ยวผมจ่าย2เกตแปลงร่างเลย
เอ้ยมังกร
nice
อยู่สี่
อ๋อไม่ใช่ดีกว่า
วันนี้เหลือ2
บาฮามุต
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้คุณ spoil แล้วคุณมีโล่แห่งโอ
สามขีเอ้ยไม่สามขีตีข้าง
พี่
ลิมปัส
เอ้ยพี่เต้น
อะไรอย่างนี้โล12
สามขี
ไปแล้ว
หนึ่งสอง
แต่
เฟส
สาม
จบเทิร์น
เอ้ยเป็นการติดเอฟเฟกต์โล่จริงด้วย
วันนี้
สแตนดรอ
ทำคอนรกกะโหลก1ใบที่มีไซส์1หรือต่ำกว่า
เอ้ย ชาร์ดรอ
ทำไมพูดไม่ตีข้างเผื่อเขาไม่กด
ทำมีไหมวะ
บัดดี้คอ
ยกเลิก
โอเค
แต่พี่ไม่กดยกเลิก
เขาไม่ลองตีข้างเผื่อเขาไม่กดยกเลิก
โอ้
ใช้เลย
ตัวนี้
ที่
เ
ได้ว่ะ
ผมอยากให้เขาได้ขนมไง
ป่ายิงชุบ
ไอ้
ตัวนี้ถ้าเกิดตัวนี้ผมจะไม่ผมจะ
แบทแบท
เฮ้ย
มูฟได
ไม่แล้วพี่มุกปืนจะแตก
้
กินยา
อะไรฝ่ายรู้สึก
คลิกแป๊บคลิกแป๊บ
เดือนหกแล้ว
ไม่ได้ถ้าลืม
สองเกียร์
เอ้ย
ต้อง
ลองชนะ
ตีมังกร
บังคับให้เพชรโยนโล่
เออพี่ชนะแล้ว
เอาบ้าง
ไม่ได้น้องไอ้ตา
อ่ะผมกด skill
โอ้ยเนี่ยบอกปุ๊บเนี่ยเห็นไหม
คอมา
โซชา
แต่ก่อนเนาะของ
คอปูคอปู
กูอะไรไหนกูอะไรกูอะไร
พี่
ผมเลสยิง
กี่ใบนะสองใบ
เอ๊ะเอ๊ะวันนี้
มือสองใบ
ปั๊มพลัง
ลิง
เกินไปเยอะ
ลุกลุกลิง
ห้ามูฟ
ลุกแล้วก็ลิง
บัตเทิลครับ
ลืมไปหมดแล้ว
อายาตายแล้ววันนี้
ลืมไปวันนี้ไปนานเกินไปแล้ว
สอง
นี่ไงพี่ก็เลยต้องมีสแตน
สอง
สอง
ไง
แน่นอน
ต้อง
หนึ่ง
แน่นอน
บังคับให้บริใช้
สอง
กูกำลัง
เอาว่ะ
แต่ว่า
กูวิ่งสองมึง
อย่าผ่าน
ไปได้แล้วพุทธนะ
โด
นี่เขาไล่เขาปิดสแตนแล้วพี่
ไปกูตามดิ
เฮ้ยออกมาได้แล้ว
พี่บามุ
เขา
พุทธ
จะเลสจะเลส
ปิดโหมดสแตนแล้ว
เอ้ยได้ไง
ชาร์จโ
เลส
ล่ะ
ด
ออกมาได้แล้ว
เมื่อกี้แม่เขาบอกออกไงเขาไล่สแตนแล้ว
เฮ้ยดาบกว่าในเล่มหนึ่ง
ต้องยอมใจจริง
เริ่มไหม
เฮ้ยดาบ
แล้วรอบนี้บวกพลัง
มูฟครับ
เฮ้ยดาบอีกใบ
ให้ต่อ
แต่เกียรติ
หายไปไหน
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ชี้พี่บัง
โอเค
ไอ้ก้อน
อย่า
เดี๋ยว
รอบแรกให้ตัวนี้เข้าใจ
เฮ้ย
ไอ้
ก็
เฮ้ย
เหี้ย
ให้ตัวนี้
นอนครับ
เอ้ยนอน
โอเคเข้าใจ
ไม่แต่ปัญหาคือผมลืมไปว่าพวกนี้
นะ
ไม่พี่
อยู่กลางนี่หว่า
ตาย
ผ่าน
แล้ว
แทน
อันนี้เลือก
ผม
ทำไมเหรอ
ก่อนเขาเลย
ดรอ
มีตัวเพเนเทนลืมไป
เลือกก่อนเลือกหลัง
อ๋อ
อ่ะไม่เป็นไรถือว่าไม่ลืมไปแล้วลืมไปแล้วอันนี้ตีเข้าตีเข้าหมดเลย
เริ่มก่อน ไม่มีโรบินเลยเหรอ
อ่ะ
แน่นอนแน่นอน
ชาร์จ
7โหปั๊ม
ไป
ดรอ
ชาร์จสอง
สมมติ
เฮ้ย
เกตก่อนดิ
ถ้ามีปั๊มสมมุติถ้า
ตัวเลือก
แล้วค่อยรี
มีปั๊ม
อันตราย
ถ้ามีเท่านั้นนะ
เดี๋ยวเฮ้ยพี่เบรด
โอเค เคลียร์
โหดี
ถ้ามีปั๊มเหรอแต่มันก็ต้องปั๊มอ่ะเพราะงั้นตัวนี้จะตีอะไรไม่เข้าเลย
ไม่
พี่เบรด
แล้วก็เซอร์
เอ้ยมือ
วันลา
แต่ถ้าเกิดว่าผมตีเดี่ยวเข้าแสดงว่า
โคตรกากเลยเหี้ย
เฮ้ย
จะเข้าหมดเลย
ชาเกียรติคอพี่คาซุคุ
มีความเป็นไปได้ในทางทฤษฎี
แค่เขาไม่มาแต่ถ้าเขามามันก็สบาย
อ่ะ ตี
แบทเทิลครับ
7,000
มุกครับ
มุฟด้วย
ไอ้น้องเสือสโลแล้วใช่ไหมไวกว่า
เท่าไหร่นะ
ปั๊ม3,000
11,000
แล้ว
ตั้งไว้ไว้เลย
เขาเล่นเป็นเขาเล่นเป็น
ตัดไหม
ลิงก์มันต้องลิงก์ออบอร์ดอยู่แล้วโอเคออบอร์ดเพน
ตัดไหม
ไม่ได้เปิดไงตั้งไว้เลย
ห้า
1,500เออว่ะ
ใช่แล้ว
เรารู้กันแล้วเรารู้กันแล้ว
ผ่านไป
ตาย
เฮ้ยพี่ยังเหลือนี่
มันเข้าเกตเปล่า
เออลืม
มันต้องเก่งนะ
โมโม
มันเข้าเกตนะ
อย่าลืมไป
เฮ้ยโอเค
เพน
ผ่านเริ่มเลยเดี๋ยวน้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เขี่ยมือ
เจอกันเอง
คุณนี่มี double ใช่ไหมอ่ะตีถึงไหม
มันก็มีแต่คนกันเองว่ะ
ไม่ใช่หมายถึงไอ้แต่เกิดเขาเลือกใช้เลเจน
เท่าไหร่สามเอ้ย 5,000เหรอ
5,000ต้องดูถ้ามีตัวผมแพ้แล้วมาเลย
พี่เคยลองใช้กับเลเจนยัง
เคยละ
มีตัวหรือมีตีเข้า
มันไม่มีเลือดนี่
wave แรกก็น่าจะแพ้แล้วมีไหม
จังหวะฉุกเฉินมันฮิวหนีไม่ได้
โชว์มาโชว์
เริ่ม
ร้านเป็น
มา
ลิงกลาง
อะไรตัวเดียวว่าไหน
มันต้องไปเล่นแบบ
ออกก็ double นี่หว่า
เออ
มอนอะไรแปลกๆอะไรเงี้ย
อ๋อแพ้แล้วแพ้แล้ว 1-0 1-0อีกรอบหนึ่ง
น่าจะอยู่ที่ไหน
นี่แถวนี้ร้าน
เมื่อกี้ถ้าเกิดเจอเพนคุณได้มีการไหมสมมติ
มี
ผมได้
ถ้าลิง
ก็ปั๊ม 3,000อยู่ดีอ๋อ
หมด
ไม่ลิง
เอ้ย
ก็2 damage ลิง
ไม่จบหายไปไหนวะ
กี่ใบ
ขาวดำ
นี่
อ๋อลิน
แต่มันอยากเล่นตัวนี้มี2ใบเหรอ
มี2ใบ
อ๋อโอเคอ่ะก็อยู่ดีอยู่ดี
ไอ้นั่นแถวนี้มีร้านปิ้นที่ไหนมั้งพี่
อ่ะตาสองขี้แพ้เริ่มก่อน1
ชาร์จ
2 3 4 5 6 เข้าเทิร์นยู
อาร์ซี ที่อาร์ซีกู
มือผีคือ
อาร์ซีดากา
จะโม่ตัวเองตายเหรอ
สัตว์ยูเดจัว
กับพี่ภูเหรอ
อาร์ซีพ่อ
ชาจั่วเอาจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ใครนะ
โอ้
ชาจั่วก
แต่อ็ย่าเพชรโหดเกิน
ที่โอเกอร์มันเก่งอยู่
อาร์ซี
แต่ผมไม่ชนะพี่ใช้ไปนะ
มาแล้ว กว่าจะมา
ชาร์จ3เกตก่อน
ทำไมไปปล่อยอยู่
ไอ้ยา
เอา
1 2 3
ชนะเป่ายิงฉุบแต่แพ้เกม ไม่ไหววะ
จัวหนึ่ง
ผมชอบที่มันไม่มีคอร์สลงอะ
ปั๊บ
มัน
แล้วก็ใบไหนดีเนาะใบนี้แล้วกันสบายๆมี 5,000 เลสยิง
โอ้ย
ตี
เฮ้ย 5,000มูฟได้เหรอ
พี่กำ ผ่านเลย
แบทเดิน
พลังป้องกันเท่าไหร่นะ 5,000
5,000
ตีกลาง
โอ้ย
คุณต้องลิงก์นะถ้าเกิดคุณเป็นกอกอนนะ
เอ้ยใบเดียวอยู่
เฮ้ย ไอ้นั่นสินะ
ไอ้นั่นแหละ
เข้าสามอยู่นะ
เฮ้ยไอ้นั่นจริงๆด้วย
เจ็บไหม
ถ้าอันนี้ไม่กลัวถ้าอันนี้ไม่กลัว
เอ้ย
เดี๋ยวผมบัม
ไม่กลัวซะด้วย
3,000 เคาน์เตอร์
ไม่กลัวกันพี่อยากกันนะ
อ่ะไม่เริ่มเอ้ยเริ่มเลย
อาตีได้กี่ที
ครั้งเดียวครั้งเดียวมีแค่ penetrate
เข้ามาเข้ามา ยกเลิก
เอ้ย
ตูโซ
โอ้ย
ดูโซ
เอ้ยตัดเวทไม่ได้
เอ้ย
ไม่มี
ไม่มี
จบไป
ไม่มาดิ
ก็จะจั่ว อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ เลสยิง
โอ้ย
มูฟได้ใช่ไหมตูด
มูได้
ไอ้มันน่าเกลียด
5,000 ปั๊มพลังตัวนี้เป็น6 อ่ะเริ่มครับพี่
ได้
มูฟ
6,000 ปั๊มมา
จัว
เฮ้ย
ปั๊ม
รู้ได้ไง
เล่นกันบ่อยจัดแล้ว
เดี๋ยวนะ อันนี้ก็ตีไม่เข้า
ใช่
อืม
ชาจัว
ผ่านไป เอ้ยเดี๋ยว
อ่ะ
ตีมันแค่การต่อสู้เดียวใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้ยมีเคาน์เตอร์แข่งไหมไว้นั้นไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่คือแค่พี่คิดว่าจะตีแล้วก็หนีเอาชาร์จเกตดีไหมไม่เอาผ่านไป
อืม
โอเค
<laughs> มันตีหนีได้ไงตีหนีแล้วชาร์จเกตแต่ว่า
เอ้ยอย่านี้นะไอ้ขี้ขลาด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนี้มีส่วน
เดี๋ยวนี้อยู่ๆก็มีเสียงกระซิบ
จริง
แล้วถ้าเกิดพี่ภูมิลงกองก้อนพี่ก็ต้อง oversize ผมรู้
มายัง
ถ้าผมมีอ่ะผมลงแล้ว
อย่าพี่โอเค
ได้ไง
มีผมลงแล้ว
คำสั่งดูลาฮานเปล่าวะ เอ้ยเลือดเจ็ดไล่ไม่ได้กระจอกขึ้น
เออจริง
เข้าสั่งดูลานเข้ามาเข้ามา
เริ่ม ตีกลาง
ใช้แล้วกัน
เฮ้ย
จบ
เพราะว่า2คีน่าจะเยอะสุดแล้วในเด็กนั้น
เย่
ใช่ไหม
ใช่
ไปเลยเนาะ
เฮ้ย พี่ภูแอบใส่กอลิซิเกอร์แน่นอน
รอ
แน่นอนอยู่แล้วไหลตายแน่
Charge and draw ไป
ผ่านเถอะ
อ๋อ buddy call แสกได้นะตัวนี้
เตรียมการวัดโลก
อยู่แล้วเล่นธรรมดา
เลดยิงครับ
โอ้ย
เปิด6แล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวนะจะกลายเป็น7 7บุรินบัมเป็น8ไม่ประมาทแล้วลิงเลยรอบนี้
อ้าวกลับมาเป็น7เหมือนเดิม
<laughs> ผ่าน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 
คืออย่าคาดหวังอะไรมากตอนนี้อ่ะ
ไอ้ยานี่ เจ้าของร้านคาดการณ์ไว้แล้ว
ขาดการไปแล้ว
นี่คิดไว้แล้วอยู่ในแผน
แกคิดไว้แล้วว่าตาเนี่ยพี่จะหลุดบัดดี้
จั่วหนึ่งจากอะไร
ดูคิดว่าไอ้ริชาร์ดจะเป็นบัดดี้ไหมเป็นชัวร์
อ๋อไม่รู้
เอ้ยอยากรู้เป็นไม่เป็นลองใจเกตดู
โอเค
เอ้ยจริง
ทางใจเก่งไงก่อน เริ่ม
เข้ามาเข้ามา
กลาง
อ่ะแสก
เอ้ยอะไรวะจบ
ยกเลย
ง่ายจัด
คอดรอ
ไม่ต้องมีมุกกับมันแล้ว
มีโล่นะ
ชาร์จแอนด์ดรอ
โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวนะ
บุลิตไซส์ไหนเอ่ยไซส์2 เหรอ
สอง
ไม่ต้องใจ
ไซส์2 ก็ทำลายไม่ได้ อะ
ผ่านนะ
ลงมามันทำลายไซส์1แต่ไม่มีเลดยิง
ไม่
โอ้ยกลับอีกแล้ว
พลัง8บุลิตบัมก็เป็น8ไรที่ตีรอบนี้ อ่ะ
เอ้ย
โดนวางแผนไปแล้ว
ปล่อยตาย
2คลี
ชาร์จรอ เฮ้ยมาแล้ว
ผ่านเลยตีเสร็จฆ่าตัวตาย
ดูข้อ
อีกแล้วโดนอีกแล้ว อะไรนะสังเวย
ทำไมเหรอ
ได้เลย
สังเวยตัวเอง
อ๋อ
ลิงกลาง แปดทิ้งช่อง
ปรับนอนชาร์จเกต คิดว่าใช่ชัวร์
ยา
ลิงกลางสี่ทีเท่า
คิดว่าใช่ชัวร์หลุดละสิ
คลิปนี้ลงไปช่องแดงเถือกแน่
เอ้ย เอ้ยใช่จริง
นี่
เออใช่จริง
มันจ่าย2เกตเหรอ
สองเกต
ใช่
เอา
สองเกต
โอ้หมดแล้วมั้ง ลูกพี่ลูกน้อง
ไม่ต้องเล่นมันแล้ว เริ่ม
อ่ะเข้ามา
กลาง
โอ้ยเจ็บ
จบ
ไอ้เหี้ย
เจ็บแล้วสิ
ไอ้ยาเล่นง่ายยังเกมนี้
draw
เออง่ายเกิน
ผมเจ็บกว่าเยอะเลย
ไอ้ยาเกมนี้เล่นง่ายยัง
แล้วเกตบาร์แล้วนี่ charge and draw
จริง แล้วเด็กนั้นมันโหดเกินสู้ไม่ไหว
ไอ้ยาแค่บิดตัวนอนก็เล่นจบแล้ว
เซส
เอ้ยดักไซอีกโอ้โหเจ๊
โอ้
ผมรู้เลยเด็กนั้นอะไซส์3
กี้
ชาร์จรอ
แน่นอน ใช่ไหม
แน่จริงก็ชาร์จใส่สามเข้าไป
ลิงกลางแปดทิ้ง
เอ้ยหรือว่านี่เป็นแผน
ใช่
ตัดหน่อย
ครบว่าจะมีพี่เปล่า
ลิงกลางสี่ที
อันติเมตยังไงวะ บัดดี้คอร์สเท่าไหร่นะบัดดี้คอร์ส
สอง
อ๋อสควอต
เดี๋ยวนี้แพ้แล้ว
2
สองเลย
หนึ่งยังไม่ได้เลย
แล้วขอดรอป7 ด้วย
จบแล้ว
โอ้โหไอเฮียแม่งลงยังไงเนี่ย
จบละจบละ
สุสานเจ็ดไม่มีปัญหา
เออไม่มีบัดดี้คอร์
ติดแค่บัดดี้ก่อน
ดาบกูเดี๋ยวเราเก็บดาบเข้าไป
อ่ะทางนั้นเรียกเลย
ว่ามันใช่แน่
ผมมี1แล้วผมคว่ำ
เฮ้ย อะไร
มันชอบดาบเข้าก่อน
มือมีไม่เกิน4
ก้อนมือแล้วนะ
จ่าย2เกต
เอ้ยเล่นแฟร์ๆกันหน่อยเขายังไม่ลงอันติเมตเลย
เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะนะอาติ
ถือว่า
มา
เมน
ใจเยี่ยมถือว่า
เลย
เอ้ยมาแล้ว
ใจเยี่ยมมากนะ
เดอะโกเดอะโก
ไอ้ยานี่คุณซ้ำศพเหรอ
เดอะโก
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเขามีของกลางมือเขาเยอะพี่รู้
ผมจะถือ
เอ้ย
ผมถือว่าใจเยี่ยมมากนะ
เลดยิง
เอ้ย จะตาย
10,000ตัวนี้ถ้าเกิดตีฮิตยิงไลท์
จะตายกับปืน
ตีไป
อ่ะ counter attack หน่อย
โดนเสีย1ไลท์นะ
ใช่ใช่
เอ้ยแลกกัน
แลกกัน พันเลย พันเลยพันเลย เจ้าสำราญเดอะกู
จวดทิพย์
อ่ะให้มันจบๆไป
ทำไมอ่ะ
ใส่หนึ่ง
เอ้ยระเบิดหรือ
อ่า
เดี๋ยวแต่ว่าภูริสสามารถไอ้นู้นได้นี่หว่า
เปล่า
โอ้ยังกักแพ้เลย ถือว่าใจเฮี้ยมากนะถ้าปล่อยนี่
เอ้ย
อย่ากูละกัน
เดี๋ยวเขาลงไอ้นู้น
เอ้ยดักเลยสองแล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนะไม่เดี๋ยวตอนนี้มันลด4 damage ได้ผมไม่เชื่ออ่ะผมไม่ใช้
ใช่ใช่ โอเค
เอาวะ
ไม่ประมาทเอาดิ มันไม่คีย์หลักผมไม่เชื่อหรอก
ชาร์จ buddy กันไป
เอ้ย
ใช่ชัวร์
มาเลยมาเลย
แล้วลูกพี่ทำงานไหม
ให้ทิ้งมือเพื่อชาร์จเกตเหรอไม่รู้ทำไปทำไม อ่ะเริ่ม
ชาร์จไปดีเข้าไปอีก
มี 5,000แค่นั้นอ่ะพี่ตีเดี๋ยวเข้า
ไปในเทรน
ตีเข้าแค่ตัวเดียวเท่านั้น
เท่านั้นแต่ว่าการไอ้ตัวนี้มุ่งไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ผมยกเลย
อุ้ย
อะไร
ชิบหายแล้ว
จบเทิร์น
วลิศยอมแพ้ซะดอใช้ดอ
จะทำอะไร
ปืนสองกระบอกก็ตายแล้วไหม
เลยิง เริ่มตี
อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าตีไม่ถ้าตีนี้ผมจะฮิตผมจะยิงไรไง
ตีมอนเหรอ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดตีกลางก็จบนี่หว่า
ก็ขอชาฟาน่า
อ่ะตีกลางอยู่ดีกว่าตีกลางตีกลาง
อ้าวตีกลางก็กันดิเออ
อ่า
ตีกลางตีกลางจบไป ลืม
อุ้ย
เอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
มาทำเหี้ยอะไรต่อ
จะตาย
กูจะฟื้นยังไงก่อน เอาไปเลยประโยชน์ นี่แหละ buddy กู
มือเท่าไหร่
มือมีสี่
มือมีสี่
อย่าบอกนะหมอกไซส์สองไว้อะ
ผมยกเลิกเลย
แคนเซิลการลงไซส์สอง
ใช่ ยกเลิกการคอไปเลย
มี ลงไปให้มันจบจบ
อย่าสี่ต่อหนึ่งซ้ำศพเกิน
เข้ามาพี่ภูผมรู้คุณมีไซส์หนึ่ง
ลงไปให้มันจบจบ
<laughs>
ก่อนหนึ่งก็ ต้องไอ้นี้แล้วจากนั้นขอเลือก
เอ้ย จะรอด
นี่
เรียกอะไร
ไม่งั้นมันจะไม่มีอะไรให้ทิ้ง
ก็ต้อง
ไอ้นี้เป็นเผ่าวิทยาศาสตร์ไหมถามเพื่อความแน่ใจไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่มีเผา
งั้นไอ้นี้
เอาอะไรนี่นะ
เอาอะไร
อ่ะถ้างั้นก็
เฮ้ย
ถ้าเป๊ะๆนี่คือผมต้องสั่งใช้แบบแอคไหมหรือว่า
หงายพี่
ไม่มันจะนู้นเลยมันจะหงายเลย
เปิดปุ๊บ อ๋อเอามาหงายทิ้งเลยนะ
มันจะหงายทิ้งเลยอ่ะ
โอเค
แล้วก็เปิด
ลด2 damage
อุ้ย
เฮ้ย
เห็นไหมคุณหลอกดาวผมรู้คุณมี ยังไงคุณมีเวฟเปล่าคุณมีเวฟเปล่า
จั่วไอ้มือ2ใบนี้
เอ้ย
มาแต่แรกแต่มันไม่มี buddy
เข้ามาเข้ามา เดี๋ยวผมมีปืน
พลังเท่าไหร่ 5,000 บ้าเปล่าวะต้องลิง
โอ้ไม่ถึงเลยนี่หว่า
อ่ะลิงคู่นี้
ตามไป
กลาง
หนึ่ง
กลาง
หนึ่ง
กลางจบ
หนึ่ง มือเท่าไหร่
0
หมดแล้ว
มือศูนย์
0 0
มือศูนย์มือศูนย์
ไอ้ยาโกงเกิน
โยนอะไรมาก็แพ้หมดอะ
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไม่เดี๋ยวผมกลัวว่าจะไม่เปียราว
ไม่จ่ายรอบวง
ไอ้ยา จั่วโมเกิน
จริง
เฮ้ยตัวอะไรมา
แล้วดูดิจั่วโมเกิน
เอ้ย
ได้เพนเทตด้วย
ไอ้เหี้ยเป็นไอ้
ใช่
ด้วย
ผมซ้ำศพไม่รู้ จ่ายหนึ่งไร
ไอ้ยาซ้ำศพเกิน
เลยิง
มุก
<laughs> เลยิง ลิงสี่ขี้
ได้
อ้าว
โหดเกิน
อ่ะตาตัดสินตำนานต่างโลกเริ่ม
ก็ตลอด
ตัดสินรอบแรก
ก่อน
นานแท้
นานแท้จริง
สวัสดีครับ
แล้วทำไมเขาจบกันเร็วจังอ่ะก่อนชนะไหม
ผมไม่ว่างเล่นเลยนี่
รอคุณอยู่
ไม่ก่อนชนะไหมแค่นี้พอ
ชนะผมรอคุณ
ไม่ไหวอะพี่ 50 เลย
ชนะเหรอ
ใช่ผมรอคุณเนี่ย
เพราะว่าคุณอยากหาบ้านทีมคุณนั้น
18
ได้เดี๋ยวผมจดไว้ก่อน
ผมยังค้าง quest รีวิวอยู่เลย
ก่อนชนะ
สุ่มไม่ครบ
ก่อนชนะ
สุ่มครบไม่ได้มันไอตัว20
กลับแล้วเหรอ
ฮะ
หัวใจกับแบ็ก
เพชรนะ
ปื้มเหรอ
กี้กับ พี่จะทำอะ
โน่นนั่งอยู่นู่น
20 หัว
เพชรแล้วก็อันนี้
เอา
20 หัวใจ
ตัง
เนี่ยไปแบบนี้
ยัน ไม่ยาก
แล้วก็น้องไอ้ปื้มเหรอปื้มแพ้เหรอบ้าเปล่า
ใช่ไม่ยากแต่มันใช้เวลาไงแล้วผม เอาเวลาไปกับตัว PVP อยู่ไง
ฮะ
แล้วนายแพ้เหรอ
ไอลิเลีย
ก็ดาวนายเจอดาวนาย
โดเรนกา
อ๋อแล้วไป
พี่หาไม่ได้เลย
แล้วไป
ผมสุ่มไข่ได้ไงก็ทำเป็น buddy แล้วก็
เริ่มเลย
เอ้ยคุณอยากพูดแล้ว
จะธรรมนะ
อุ้ย
เนี่ยเวลาเนี่ย
เย็ดเค
มาแล้วมาแล้ว แต่ไม่ดูดเป้าทียังไม่ติด
หายากเบโรนิก้าไอ้
เดี๋ยวสามพัน
บัดดี้กิฟ
ที่ว่ากับเลดดีใช่ไหม
พอคุณรอ
รอ
ใช่ใช่
หายากหายาก
ไม่ไอหาง่ายแต่มันทำยาก
ทำยาก
มันอะไรวะไอ
อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้
ใช้นั่นอะไอ XL Candy อะ
จ่าย1 จั่ว 2
ใช้แม่งโคตรเยอะใช้เต็มเลยอะ200 203มั้ง
น้องตี น้องตีเสาเนี่ย เสาไดแม็ก
อ๋อเสาอ๋อ
มันจะได้ไอ XL อะไรแคนดี้
ชาร์จ3เกไม่ทำอะไรนะ
ตีวันละอย่างน้อย
เดี๋ยวอย่าไป
อะไร
ตีได้
เอ้า
เยอะแยะ
วันหนึ่งสัก 2-3 เม็ดก็
อัลติเมทอยู่นี่
ชาร์จเพียบ
ไอ้ยาฟ้องฉัน
เก็บสะสมไปเรื่อยๆ
1 2 3
เออว่ะ แลแคนดี้
บัดดี้กิฟกูติดเข้าไปวะ
XL
ไม่
<laughs>
อะไร
ไม่ตาที่แล้วไม่ได้บัดดี้กิฟ
ใช่ได้ตัวตามเสานะได้ rare candy เลยนะ
มันจะมีรางวัลขั้นสูงอยู่ ว่าเผื่อน้องจะได้ XL อะไรแคนดี้
มีขั้น 2นะพี่ภู
เฮ้ยมีขั้นสองแล้ว
ไม่ผมเคยตีไงแล้วจำไม่ได้รางวัลได้อะไร
โอ้โหพี่ภูมิมีทำลาย
แต่รู้สึกว่ามันจะฝากเสานั้นได้ใช่ไหม
มีทูลงทำลาย
ได้แต่พี่ไม่เคยฝาก
มันฝากแล้วมันได้อะไรพี่
มันจะช่วยไอ้คนอื่นตีเวลาเขามาตีบอสตัวนั้นแล้วก็เหมือนกับเวลาเสามันหมดอายุมันจะเอาพวกลูกอมอะไรกลับมาให้
ก็ต้องยอมเพราะว่ามันได้แค่ใบเดียวใช่ไหม ทำลาย1 ต้องยอมต้องยอม
แต่มันอยู่ที่ว่ามีคนมาตีสม่ำเสมอไหมนะเหมือนบางเสาถ้าไม่มีคนแวะกลับมาก็ไม่ได้อะไร
เดี๋ยวนะต้องคิดก่อนผมตีเขาแค่กี่เวฟวะ สมมติผมปั๊มพลัง
แถมเราเสียตัวตีไปตัวหนึ่ง
โอ้แม่งได้แค่เวฟต้องลงมาอีกอ่ะผมปูเลย
พี่ก็เลย ไม่ฝากเลย ก็ตีแถวบ้านพี่มันไม่มีใครเล่นด้วย
แล้ว
เลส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 
ผมเล่นด้วย
อ่ะเลสก่อนเลสเลสเลสลิงลดหนึ่งไล
ไอ้ คนเดียว
เออ
ผมปั๊มพลังให้ตัว
โอ้ย
ไอ้รู้แค่คนเล่นนะแต่ว่าไม่เคยไปเดินด้วยกันหรอก
เพน
โอเค
นะแล้วผมเข้าเลย
ระเบิด
หายากไอ้ตัวนั้นพี่
คอมา
ล่ำเก็บ
เปิดเจ็ด
อยู่เหมือนเนี่ย
สองสาม
หายากแต่ว่า ยิ่งช่วงนี้ฮาโลวีนไม่มีให้เกิด
สี่ ห้าหก
ใช่
เจ็ด
นี่ดวงดีได้ตัวชายนี่มา จับทำ buddy เลยไม่สนไอวีอะ เห็นว่าอะไรนะ11498มั้ง
ก็ถ้าเขาพลังหายพวกนี้ระเบิดไปแล้วนะ
ปั้นเลย ไม่สนละ
พี่นี่ปล้ำตีบอส
ลิง
กิกาแม็กอยู่แต่หามักม่วงไม่
ลิงมาด้วยพลัง
7,000 7,000
ได้เลย
ไอตับมันตีอยู่
ปั๊ม 3,000
อุ้ย
พอตีอย่างมันแม็กเมื่อกี้นี่
เคาน์เตอร์ตัวไหน
โดน
จำได้ว่าตัวนี้ตัวปัญหา
ในเฟซอะนะ
ตัวนี้ตัวนี้มันพาเข้าเกตได้
ไอ้
แถมเอฟเฟกต์มันเขียนยาวกว่าด้วย
กิกาแม็กกันมันต้อง10 คนอัพไง
เอาผ่านไปผ่านไป
ไม่อ่าน
เอ้ยเห็นต่างประเทศบอกต้องเกินกว่านั้นหรือเปล่า
นั่นแหละตอนแรก
โอ้
starter 3ตัวมาต้อง40
เก่งไว้เก่งไว้
คนอัพ ถึงก็ทีนี้มันเกินมันต่างจังหวัดเล่นไม่ได้
อ่ะ ปรับนอนชาร์จ
เอาเลย
สุดท้ายก็เหลือประมาณ15
เริ่มเลย
คนอัพประมาณนั้นแหละพี่ว่าแต่อนาคตมันหาตัว
อ่ะมาได้
ตีครั้งที่หนึ่งของตัวนี้ กลาง
ต้องออนไลน์อย่างเดียวเลย
ตีครั้งที่หนึ่งกะเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นพี่บ่าว
มัน
อ่ะยังไง
ผมมูดได้
โอเคกลางกลางกลาง
ไม่ถึงพี่บ่าวอ๋อถึงเลยไหม
5,000 กลาง
ผมไม่ว่างเล่นเลย
อุ้ย
อ่ะครั้ง
แรงหมดแล้วใน
สบาย
ที่สอง
กอก้อน
ลิงไหม
กลางเดียว
เดี๋ยวจะเหลือเท่าไหร่วะหนึ่ง
ห้าถ้ารวมหมดอ่ะ
ผมมั่มโลเลย
เล่นแบบไหนแล้ว
โอ้ย
ตอนนี้คือตีกิมบนหัวนอนแล้วก็
เอาแล้ว
ก็ไม่มีอะไรแล้วจะบู
ปล่อยมอนตายอย่างเดียวนี่
ใช่
เก็บวัน50
เหมือนพี่ก็ทำอย่างนั้น
แล้วก็เปิดเป๋าเรื่อยๆ
ตึงตึงตึง
เหมือนพี่
รอคอมเดย์เดี๋ยวคอมเดย์ว่าน่าจะเล่นอยู่
อืม
อาทิตย์หน้า
เซส
ตัวอะไรนะรู้สึกตัวดีนี่ใช่ไหม
เซตดรอ
ฮะ
ลิงผี
ลิงอ๋อเมตานี่
ใช่เมตา
เป็นไอ้ท่าผีใช่ไหมท่าคอมเดย์
เมตา ใช่ใช่
ค่าผี
ไอ้อะไรนะท่าเย็บเงาหรือเปล่า
โอ้
เย็ดเงา
เย็บเงา ท่าโคตรหาแปลไทยเย็บเงา
เย็บไหม
ผู้ริสอยู่ตรงกลาง
เย็บอะพี่เย็บผ้า
อ๋อ
มันมีอะไรนะแฝงเงา
เซส
อาจจะคิดด้วยใจ
ชาดูบอลไอ้นี่เย็บ
จ่ายหนึ่งไลท์
บริสุทธิ์ก็ได้
เงา
จ่ายหนึ่งไลท์คอผี
ผีเกิน
เอ้ย ตับได้ดีพี่ได้เกลือ
แต่ว่าปัญหาคือเดี๋ยวนะถ้าเกิดผมคอตัวนี้ผมจะตาย
ไอ้ตับนี่ชวนทุกวันเลยผมเห็น
คือถ้าตายผมยังไม่มีกันเลย
มันเล่นทุกวันเลย
เอาชัวร์ play safe ดีกว่า
มันผมสอนกัญญานี
รีบเผาก็เผาเลยวะช่างมัน
ไอ้ดีพี่ทุกวันเลย พี่รู้เลยไอ้ เปรตนี้แม่ง กูวางไม่ถึงช่วงกู
ดาวเลย
อืม
อยู่เลย ไปไปมามาครับน้องชื่ออะไร อ๋อสัตว์
อ่ะเลเล
แบ่งกูมั่งไง
เริ่ม
พี่โดนด่าบอกเลยเพื่อน
ทำอะไรไหม
อ่ะ
เออ
ไม่คุยแล้ว
ตาย
แล้วไปมาเล่นกันต่อ
<laughs>
อ่ะระเบิดระเบิด
เอ้ยตายด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะพลังก็
5,000ไม่ตายคนทำอะไร
อ๋อ
defense
ได้ผิดได้ผิด
คุณอยากมารู้ผมตี
เอามันไม่ยิงเลยเหรอ
อ่ะ
มันยิงแต่ว่าผม
จริงเมื่อกี้แกลด damage
พี่ปั๊มจากนี้ แล้วก็ตูดมัน
อ๋อ
อ่ะปั๊ม 3,000ต่อ
เกิน ปั๊ม3,000แล้วตายไหม
อ่ะตายดิ
ใครตาย
ไอตัวนั้นเลย
<laughs> เอ้ยคุณตีกลางผมเรา
อ่ะจบนะ
ผมมีการ์ดหนึ่งใบนะ
การ์ดหนึ่งใบ
GT GT
การ์ดอยู่ turn เปล่าวะ
เบอร์ เบอร์โนวาแน่นอน
ตัดเป็น
อ่ะเริ่ม
มา
กลางที่หนึ่ง
ไม่ลงเพิ่มเลยเหรอ
ไม่ลง ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่ง
แร่ไป2-1 2-1
แต่ถ้าเอา